สวัสดีจ้าทุกคน เราอยากรู้ไหมว่าความโชคดีคืออะไร ความโชคดีของแต่ละคนมีมาจากสองแบบ คือเมื่อมีโอกาสแล้วคว้าไว้ แล้วแบบที่สองก็คือสร้างโอกาสนั้นขึ้นมาเอง แล้วอย่าจำกัดขีดความสามารถของตัวเอง อย่าดูถูกตัวเอง จงกล้าคิดแล้วก็กล้าฝันกลางวัน แล้วในการดำรงชีวิตเราในแต่ละวันเนี่ย ทุกอย่างเป็นบทเรียนเราได้หมด ให้พยายามคิดแล้วก็วางแผน การคิดและวางแผนไม่ใช่การเครียด เขาบอกเลยว่าถ้าเราทำอะไรแล้วมีการวางแผนแบบรอบคอบ เท่ากับว่าเราสำเร็จไปแล้ว 80% เหลือลงมือทำแค่ 20% ดังนั้นทุกอย่างเลย ถ้าตอนนี้เราสำรวจ